แต่ว่าคนต่อไปค่ะที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของเขากันค่ะ คนนี้นะคะรับรองได้ว่าสาวๆไม่ใช่แค่ในเมืองไทยค่ะ เรียกว่าสาวๆทั่วโลกหลงเสน่ห์กับเขาค่ะซินดีน Zidane ค่ะ ซินดีน Zidane อดีตมิดฟิลด์จอมทัพชาวฝรั่งเศสที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกค่ะ ที่ปัจจุบันนี้นะคะผันตัวมาเป็นโค้ชให้กับทีมเรอัลมาดริดคาสตินยาที่ภาพลักษณ์นักกีฬามากฝีมือของเขาก็ยังคงครองใจแฟนๆอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนบทบาทไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการคุมทีมฟุตบอลแล้วก็ตามค่ะล่าสุดค่ะซินดีน Zidane ก็ได้โชว์มาดเท่ๆของเขาในการเป็นนายแบบคนใหม่ให้กับแบรนด์แฟชั่นดังจากสเปนอย่าง Mango Man นะคะในคอลเลกชัน Spring Summer สองพันสิบห้า Menswear Campaign ค่ะ โดยโฆษณาตัวใหม่นี้นะคะถ่ายทำกันที่มาดริดซึ่งถ่ายทอดภาพลักษณ์ดูสบายๆแต่ว่าก็ดูหล่อเนี้ยบของซินดีน Zidane ออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวค่ะ เสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ค่ะเน้นไปที่เสื้อผ้าสวมใส่สบายต้อนรับฤดูใบไม้ผลิที่มีทั้งชุดสูทสเวตเตอร์แล้วก็แจ็คเก็ตค่ะโดย Zidane ก็สามารถนำเสนอเสื้อผ้าออกมาได้ราวกับว่าเป็นนายแบบมืออาชีพเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ Zidane ก็เคยเป็นนายแบบให้กับหลายแบรนด์มาก่อนทั้ง วาย ทรี Adidas แล้วก็ Louis Vuitton ค่ะที่ก่อนหน้านี้เขาเคยบอกว่าแม้จะรับงานด้านแฟชั่นหลายอย่างนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่เคยคิดที่จะเป็นแฟชั่นไอคอนแม้ว่าจะสนุกกับวงการแฟชั่นก็ตามค่ะ ซินดีน Zidane ได้เปิดเผยนะคะว่าการเลือกใส่เสื้อผ้าของเขานั้นสิ่งที่เน้นเป็นอันดับแรกค่ะก็คือต้องใส่แล้วดูดีแล้วก็ดูสง่าใส่แล้วต้องมีความรู้สึกที่ดีกับเสื้อผ้าที่สวมใส่ส่วนเหตุผลที่รับงานนายแบบให้กับแมงโก้ในครั้งนี้ค่ะก็เพราะว่าเขาได้อาศัยอยู่ในสเปนมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะแล้วก็รู้จักกับแบรนด์นี้เป็นอย่างดีค่ะเมื่อได้รับการทาบทามก็ตกลงทันทีนะคะเพราะว่าเขารักในคอนเซปต์ของแมงโก้ที่ทำให้ผู้คนสามารถใส่เสื้อผ้าชั้นดีได้ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ หล่อมากเท่แบบนี้นะคะไม่ว่าจะใส่อะไรก็หล่ออยู่แล้วละค่ะแล้ววันนี้ค่ะเวลาของติ๊บกับ Hi So Happenings ก็หมดลงแล้วนะคะพรุ่งนี้รับรองว่าจะมีเรื่องราวดีๆทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
หล่อทุกคนวันนี้น้องติ๊บ <laughs> เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากับ True Visions Update ครับ
ครับ